สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Free Fire นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้แป้งก็มีคนมาแบกอีกแล้วค่ะ เป็นจารย์วินคนเดิมเพิ่มเติมคือมีศิษย์น้องของเขาด้วย มันจะเดือดขนาดไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในเกมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ย แป้งบอกเลยนะว่า สาวน้อยนักแฮกเกอร์โมโคของเราเนี่ย เขาสามารถที่จะปลุกพลังได้แล้วนะเพื่อนๆ เป็นการปลุกพลังขั้นสุด ซึ่งถ้าเรามาดูตัวละครของผู้รอดชีวิตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวแล้วนะคะ ที่สามารถปลุกพลังได้ และความสามารถของเขาเนี่ยก็เก่งขึ้นเรื่อยๆกว่าเดิมนะ ก็จะมีตัวเป็นแอนดรูนะคะ แคลลี่ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นไฮยาโตะเนาะ ซึ่งตัวละครตัวที่สี่จะเป็นใครไปไม่ได้เลย ก็ต้องเป็นน้องโมโคนั่นเอง ว้าว จะได้ปลุกพลังแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห สุดยอด ส่วนความสามารถในการปลุกพลังของโมโคนะคะ เขาก็จะสามารถเพิ่มระยะ mark จุดศัตรูให้นานขึ้นแบบเป็นวินาทีเลย ที่สำคัญนะเมื่อศัตรูเนี่ยมีการขยับตัวเดิน วิ่ง หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ระยะเวลาในการ mark จุดเนี่ยก็จะสูงสุดถึง หกจุดห้า วินาที ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเลยนะ แป้งเนี่ยต้องใช้ perk ของตัวนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาเพื่อนยิงหรือว่าเรายิงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะไม่เห็นเลยว่าใครเนี่ยอยู่ตรงไหนทำให้เปิดจุดศัตรูได้ง่ายขึ้นค่ะกลับมาที่กิจกรรมของสายฟรีของคนที่ชอบโมโคกันหน่อย กิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นภารกิจให้ช่วยเติมพลังให้กับโมโคสาวน้อยนักแฮกเกอร์ของเรานะ เพื่อรับไอเทมฟรีเป็นธีมของโมโคทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ดูสิอย่างอันนี้นะ เป็นร่มนะแป้งว่ามันสวยมากๆตรงที่ว่าสีเนี่ยมันมีความเป็นแบบไซเบอร์เนาะแล้วก็แป้งเป็นคนชอบสีม่วงอยู่แล้ว ส่วนไม้เบสบอลกับกระทะก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นของที่จำเป็นจะต้องมีมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ รถเนี่ยเขาได้ทำออกมาดูเป็นธีมแบบอนาคตมากๆนะ แป้งเลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองมาเล่นกิจกรรมอันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อที่จะได้เอาของของน้องโมโคมาไหนๆเราก็ชอบน้องอยู่แล้วเนาะส่วนอีกอันนึงนะคะไม่พูดไม่ได้เลย ก็คือการปลดล็อกร้านค้า Horizon อันนี้เนี่ยเป็นการทำกิจกรรมเพื่อที่จะเล่นเกม แล้วก็เอาพวกแบบว่าเหรียญตราอะไรบางอย่างเอามาแลกเป็นไอเทมต่างๆ นี่เห็นไหมสวยมากๆเลยแต่ละอย่างเนาะ กิจกรรมนี้ในการปลุกพลังของน้องโมโคก็จะมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ เออ ลืมบอกไปว่าสมรภูมิรบในเกมนี้เขาก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศเป็นแบบว่าแนวไซเบอร์สุดๆไปเลย ที่สำคัญนะก็ยังมีทั้งชุด แล้วก็บรรยากาศในเกมเนี่ยก็อลังการมากๆด้วยค่ะ Free Fire เขาได้ยังมีความพิเศษใหม่ๆค่ะ นั่นก็คือ Free Fire Max นั่นเอง Free Fire Max ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมพร้อมการเอาชีวิตรอดแบบจัดเต็มเต็ม max สุดๆ มีภาพที่คมชัดสะใจกราฟิกดีมากๆ แล้วก็ลื่นมากๆ เกมละเอียดเกมไว และมีสิ่งใหม่ๆให้ทุกคนต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาได้เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเที่ยงตรงนะคะ มีระยะเวลาจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีอ่า ไปลงทะเบียนกันได้แล้วนะคะ ในเกม Free Fire Max เนี่ยเขาก็จะสามารถใช้ ไอ ดี Free Fire เดิมได้ แล้วก็ยังจะมีล็อบบี้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับแต่งอาวุธได้ตามใจชอบค่ะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขายังมีเมืองแบบคลับแลนด์นะ ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาสร้างเมืองเล่นกับเพื่อนได้ น่าตื่นเต้นมากเลยนะ และสุดท้ายเนี่ยสามารถเล่นกันได้ทุกโหมด ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นกันคนละเวอร์ชันนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะ ซึ่งตามธรรมเนียมของคนชอบเปิดกาชาอย่างแป้งเนี่ยจะไม่เปิดอะไรเลยมันก็กระไรอยู่รู้สึกแบบคันไม้คันมืออย่างบอกไม่ถูก งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดเป็นรถสีทองนี้กันเลยดีกว่า โอ้โห เป็นรถปีกด้วยนะคะเนี่ย นอกจากจะมีความสวยงามแล้วนะคะ ยังล่อเท้ามากๆอีกด้วย <laughs> ในการขับแถมเสียงยังอย่างดัง ไม่ไหวละ อืม เราจะต้องมากดกันเลยปึ๊บ มาติ๊กของที่ไม่อยากได้ก่อนค่ะ ถ้าได้รถทีคือจบเลยนะ เราจะไม่เปิดต่ออีกต่อไป ไป ฮึบเอาล่ะ เริ่มการหมุนด้วยเก้าเหรียญครับผม ปั๊บ คุณต้องการจะหมุนหรือเปล่า จัดไป รถยนต์ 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 เฮ้ย โอ้โห มันใกล้มาก มีความเหลืองเหมือนกัน แล้วมีเสียงที่แบบอลังการ นึกว่าได้รถ เปิดกันต่อครับ เปิดกันต่อครับ มาอันแรกนี่ได้ปืนไปหนึ่งอันแล้วจัดไปด้วยปืนอีกหนึ่งอัน ต่อครับผม ต่อครับผม ถ้าได้รถคือจบ ไม่จบ เฮ้ย ไม่เอากระเป๋าสิ เอารถโถ่เอ้ย อ่า ได้กระเป๋ามาก็ยังดีอะ อ่า ได้เป็น skin คู่หูนะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย เป็นน้องเอเรียน รับไว้ก่อน และสุดท้ายนะคะ เต็ม steam ไปเลยสำหรับรถสีทอง เอ็ม ซี แอล ครับผม วู้ฮู้ จัดการติดตั้งลงไปเลย แต่ว่ามีแค่รถเนี่ยมันจะกระไรอยู่ แปลว่าเรามาปลุกพลังของนี่เลยดีกว่า ปืนอันใหม่ ปืนลาวาค่ะ เห็นเขาว่ากันว่าปืนอันนี้เนี่ยมันดีมากๆ แล้วมันก็เด่นมากด้วย จัดการหมุนไปเลยครับผมห้าที ปั๊บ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  เฮ้ย ได้เป็นก้อนสีทองมาแล้วหนึ่ง สิ่งที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการผลึกสีทองเจ็ดอัน แล้วก็ต้องการแบบแปลนถึงสามอัน ตอนนี้เดี๋ยวแป้งได้มาแล้วสองแปลนกับหนึ่งเพชร ไป งั้นจัดไปห้าอันครับผม ติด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  มันสไลด์ไปอยู่ข้างๆ โอ้โห ได้อาหารหมาด้วย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย และแล้วนะคะ เราก็สามารถแลกปืน เอ็ม พี ไฟว์ ได้แล้วค่ะ เย้ จัดการแลกปืนมาเลยนะครับผม โอเค หูยอย่างสวยอะ่ะ มีความแบบเป็นลาวานะเพื่อนๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะคะเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าค่ะ เอาละครับ ตอนนี้เรามาหาอาจารย์ทั้งสองคนแล้วนะคะ ครั้งแรกเนี่ยมีแค่จารย์วินคนเดียวนะ แต่วันนี้เนี่ยจารย์พาเพื่อนมาใช่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่
<laughs>
ผมพาน้องชายผมมาเอง
เออ น้องชายมีชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อแบ็คครับ
รู้สึกว่าจารย์แบ็กนี่จะเป็นแบบว่าคู่หูคู่ซีเลยนะคะ กับจารย์วินในช่องโลเกตเนาะ ซึ่งแป้งก็ได้พาศิษย์น้องของแป้งมาเหมือนกัน คือปกติอะจะเป็นลูกศิษย์เขา แต่วันเนี้ยมีศิษย์น้องแล้วอะศิษย์โพนี่น้อย
อ้าวสวัสดีครับผมผมคืออีวาเกมเมอร์เจ้าเก่านะครับผม
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เราจะมาเล่น ซึ่งจารย์วินเนี่ยบอกเราว่าในช่วงเวลาตอนนี้นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆเราจะไปในโหมดแรงกัน เพราะว่าแรงเนี่ยไม่ใช่ช่วงเวลาที่มันเก่งมากใช่ไหมครับจารย์
มี
ผมบอก
ใช่หรือเปล่า
บ้าง
ตอนไหนวะ
ใช่หรือเปล่า
<laughs> ทำไมเสียงหัวเราะมันดูแบบแปลกๆ
เออไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ
<laughs> อ่ะเราถามจารย์แบ๊กดีกว่าจารย์แบ๊กคิดว่ามั่นใจขนาดไหนในการจะพาลูกศิษย์ทั้งสองเนี่ยลงแรงกันครับ
น่าจะสามลูกศิษย์ครับตอนเนี้ย
อ๋อมีมีมีศิษย์วินด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมความพร้อมและลงแรงครั้งแรกของพวกเราดีกว่าในการลงแรงกับสองเทพนะคะเทพซ่าช่องโลเกตและช่องจันแบ๊กครับผม มา เข้ามาในเกมแล้ว หูยดูดิ คนเยอะมากเลยคือเขาแต่งตัวกันแฟนตาซีแฟนตาซีอ่ะ นี่จานไม่แจกของหน่อยเหรอจาน
อ๋อหมดสต็อกแล้วครับ
เออ
เฮ้ย
ผมมีผมมีผมมี
เฮ้ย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 
นี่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 
ของจะของจะของจะของ
อ๋อครับอ๋อครับเฮ้ยนั่นพี่เบาพี่เบาแจกของโอ้โหของหมด
ตามมาเลยตามมา
ไม่ทัน
คุณ
เลย
คุณแจกคนอื่นไม่แจกลูกศิษย์ตัวเองอะครับโหไม่มีของอะผมไปอยู่กับพวกต้นไม้แล้วนะเฮ้ยตรงนั้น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 
หมดแล้วของหมดแล้ว
โอ้โหแจกทีนี่แจกทีละกี่เพชรเนี่ยจานเมื่อกี้ใครได้กี่เพชรบ้าง
ผมได้หนึ่งเพชร
ไม่ได้สัก ไม่ได้สักเพชร
หนูได้ศูนย์เพชรเออช่างเหอะเดี๋ยวไปเก็บเพชรในเกมแล้วกัน
นี่เป็นด่านที่พี่แป้งไม่เคยเจอนะครับ
เฮ้ย
พี่แป้งเคยเล่นด่านนี้ไหม
ใครบอกว่าพี่ไม่เคยเจอพี่น่ะเคยเล่นด่านนี้มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เราจะไปตรงไหนดี
ด่านนี้โล่งนะครับต้องระวัง
<laughs> มีคนเบอร์สี่เบอร์สี่จานวินบอกว่าให้เราลงตรงแถวแถวพุ่มไม้ตรงนั้นอุ้ยแต่ด่านนี้คือมันโล่งมากเลยนะทุกคนแป้งว่ามันหาที่หลบยากอะ
พี่แป้งกดโดดพี่แป้งเป็น leader
น่าน่าจะเดือดอยู่ครับ
เฮ้ยกดเลยเออโดดเลยแล้วกันโดดเลยแล้วกัน
โอเค
มีมาตี้หนึ่งนะครับ
มีแค่ปาร์ตี้เดียวหรออย่างนี้จันจันแบ๊กกับจันวินก็สบายดิ ใช่ปะ
พี่วิน
ใช่ปะ
พี่วินแล้วจะแล้วไหวใช่ไหม
ฝากชีวิตอีกแล้ว
โอ้ยจังหวะกดดันจังหวะกดดัน ไปแล้วหาของก่อนดีกว่าวิ
มีการยิงกันเกิดขึ้นนะฮะ
มีการยิงมีการยิงมีการยิง
สองตัวสองตัวเลย
จานผมมีปืนพกเอาเลยป่ะ
ใจเย็น คุณพ่อ
เฮ้ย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 มีคนโดนยิงครับผมจานโดนยิง
เดี๋ยวผมดูหลังให้
ตอนนี้ศัตรูอยู่ที่ฝั่งโรงงานนะครับโหนี่น้อยยิงเข้าไปสองแจ๊ะ โดนไหมโดนไหมโดนไหม
ยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มีมีข้างหลังตัวหนึ่งนะครับ
ทำไมเหมือนไม่เหมือนตอนที่เราเล่นกันเลยอะครับ
เฮ้ยผมล้มผมล้ม
อุ้ยอุ้ยมีคนโดนยิง
ดาวครับดาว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 
เฮ้ยฝั่งนู้นกัน
ฝั่งนู้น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 ในโรงงานในโรงงานในโรงงาน
โอเค
ไปนะครับแป๊บนึง
ผมกระโดดอยู่ผมกระโดดโอ้ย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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาเปิดคนนอกก่อนเปิดคนนอกก่อน จานช่วยด้วยจาน
เจ็บเจ็บเจ็บมากครับเจ็บมากครับตรงนั้นแตกแตกครับแตกครับ
เจ็บเจ็บขนาดไหนเจ็บขนาดไหน
ข้างหลังแตกครับแตกตายเลยครับตายเลยครับ
โหยสุดยอดครับผมนี่มายังไม่ทันเจอฉากบู๊เลยอะ โอเค
มาเอายาครับพี่แป้งผมอยู่ข้างหลัง
จานเอาจากไหนอะครับจานแบ็ค
อ่าผมยิงเมื่อกี้ครับศพเขาเอามาให้ครับเขามาถวายให้ผมเลย
อ๋อโอเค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 
แล้วผมไปเก็บยาตรงนั้นได้ไหมมีคนอยู่ไหมนะ
เดี๋ยวผมเอาปืนออกก่อน
นี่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 กับกับผมมีกล่องหนึ่งเดี๋ยวเอากับผมก็ได้
เอ้ยแต่จริงๆตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะมันมีสลิงดูดิ เราสามารถไปในเมืองได้ใช่ไหมครับจาน
อืม
ได้ครับได้ได้
ไปเลยปะล่ะ
เราเข้าไปในเมืองได้ตัวนี้คือจะสลิงทุกเส้นครับจะเข้าไปในเมืองแบบกลางเมืองเลย
ฮึบไปเลยแล้วกัน
เอาไปเลยเหรอ
ไปเลยแล้วกันเอาจานไม่ตามด้วยจานจาน จาน
หมดเลยครับ
โอ้ปล่อยปล่อยให้ลูกศิษย์พลิ้วพลิ้วอยู่บนสลิง
แล้วคิดจะไปก็ไปเลย ใครจะไปตามทันล่ะครับ
อี พี ที่หนึ่ง เมื่อลูกศิษย์เอาแต่ใจ
เออพี่พี่กิตไปอยู่พี่กิตไปอยู่
อ่าเรามาบนยอดเขาดูดิพี่กิตตรงนี้เขาปลูกเห็ดเต็มเลยเนี่ยแถวเนี้ย
คุณจะมาดูเห็ดอะไรผมมาหาของ
นี่นี่นี่ผมยังไม่ได้ของเหมือนกัน
ฝากซื้อน้ำปลาหน่อยครับแถวนั้น
เป็นเกมทำอาหารไป
น้ำปลาแถวนี้ไม่มีนะมีแต่ซีอิ๊วขาว จานจานมีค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 นจานข้างบน
เอ้า
ตรงไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ในนั้นแหละมันมันเลยไปต้นไม้แล้วต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ อยู่ตรงต้นไม้ครับต้นต้นไม้ โอ้โหลิ้นพันหมดแล้ว
ไม่
ต้นไหน
ต้นไหน
นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้จานต้นนี้มันมันเข้าไปในบ้านแล้วจานมันไปแล้ว
โอ้ยเจอเจอแล้วครับเจอแล้วนี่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 
ผมผมกำลังไปครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ดาวดาวนะครับดาวดาวผมมีอีกตัวหนึ่งครับมีอีกตัวหนึ่ง
มีตัวมีตัวนึงทางทางซ้ายทางซ้าย
เอส อี ครับเอสอี
โอเคเห็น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 
หลังหินหลังหินเลยครับ ปล่อยปล่อยให้พี่แป้งยิงเลยไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยพี่
พี่แป้งเอาเลย
อย่าเลยอย่าเลย
<laughs> วิ่งเข้ามาเลยพี่แป้งมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ปล่อยพี่ไปเถอะ ฮึบ
นั่นไงพี่แป้ง
พระเอกมา
เอ้
เออ
แล้ว
ยเอาดิครับเอาดิครับนี่ครับขอบคุณครับผม
เออสุดยอด
อ่าเราได้ปืนมาแล้วแป้งจะใช้เป็นปืน
เฮ้ยมีคนวิ่งหนีครับนี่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 
ฮะ
มีคนวิ่งหนี
เฮ้ยเขาวิ่งหนีเราเหรอ
เฮ้ยมีคนยิงมา
อ๋อ
ครับแต่ครับ
อะไรแตกครับจาน
เมื่อกี้เขาวิ่งลงเขาครับเหมือนจะไปเล่นกับน้ำอ่ะเหมือนเขาเพิ่งเห็นทะเลครั้งแรก
อ๋อ เออเนาะจริงๆทะเลที่นี่ก็สวยดีเหมือนกัน
ใช่ครับพี่แป้งลองไปดูไหม
ไม่อะครับจาน ดูจากทรงแล้วน่าจะกระดูกแตก <laughs> นั่นไงนั่นไงมีคนโซน
อยากลงไง
ไปเราไปบวกต่อไหม
มีตู้แรกนะครับตรงนี้นะ
ได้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 
ถ้าอยากแลกอะไรก็เอาเหรียญมาแลกได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวขอแลกของสักหน่อยขอแลกของสักหน่อยไหนขอช้อปปิ้งก่อนเราควรซื้ออะไรดีอ่ะเราควรซื้ออะไรดี
ซื้อกระเป๋าพี่แป้งมียังครับกระเป๋าสามมีแล้วนะโอเค
อืม
กระสุนพี่แป้งพอไหมแลกก็ได้หรือว่าไอวอล
พี่พี่วินเป็นคนข้างล่าง
เอาเลยป้าจาน โอ้จานยิงอย่างนี้เลยเหรอจานยิงถึงเหรอ
ยิงยิงถึงครับ
อ๋อจานใช้สไน
ผมไปฝั่งนู้นแล้วนะ
พี่วินพี่วินพี่วินอ่าอยู่อยู่อยู่บนป้อมครับบนป้อม
ฮึบไปแล้วตามจานวินไป
ตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนยิงโดนยิงจานโดนยิงโอ้โหโอ้โหตอนนี้จักรแหละ
แตกแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ
จักรแร้คือมีรอยเลือด
คนละวังคนละวัง
โอ้ยโอ้ยล้มกลางอากาศ ช่วยด้วย
ชุบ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 พี่แป้งได้ชุบพี่แป้งได้
เออเดี๋ยวผมชุบได้ผมชุบได้ผมชุบได้
แล้ว
ชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้
แล้วแล้วจะไปช่วยยังไงเนี่ยนะ
โอเค
คนสมัยนี้นี่มันโหดร้ายเนาะยิงคนกลางอากาศเลยอ่ะไม่ปล่อยให้เขาได้แบบเฉิดฉาย เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ในโหมดแรงนะคะซึ่งมันเหลืออยู่ตั้งยี่สิบสองคนแน่จาน
ใช่ครับ
ได้ครับไหวไหว
เฮ้ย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 
กินเห็ดนะครับระวังพิษนะครับอันเนี้ยมันมีพิษ
เฮ้ยจริงเหรอมีมีพิษเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวผมกินให้ดูก่อนครับ
กินโชว์ไปกินโชว์
<laughs>
<laughs>
โอ้โห
กินให้ดูก็ไปเลยสิ
อยากเจอหมัดดาวเหนือว่ะอยากเจอหมัดดาวเหนือพี่กิตอันอันนั้นห้ามกินนะอันนั้นมีพิษอันนั้นมีพิษ
อันไหนอะ
เล่นเล่นซ้ำได้ปะ
เฮ้ยมีคนดักแล้วหน้าเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นตัวเดียวครับ
โอ้โห
ใครทำจานใครทำจาน
ตัวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
มีอยู่นอกโรงงาน
โอ้โหโอ้โหเขาวิ่งเขาวิ่งเขาวิ่ง
ดาวดาว
นอก
ที่อีที่อี
เอาแล้วฉันแล้วฉันเอาปืนพกมายิงอือหือสิ่งที่จานเคยสอนส่งคืนไปหมดแล้ว
สุดยอด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
น่าจะหมดแล้วครับตรงนี้
มา ไปเข้าฝั่งบ้านครับผมว่านี่ในฝั่งขวา
ไม่ เราก็เข้าแบบนี้ไงล่ะ
โอ้โห
<laughs>
ดำน้ำได้ไหมดำน้ำเลย
swimming
ถึงเวลาการแข่งขันแล้ว
ไม่ได้
อ่า
ใครถึงฝั่งก่อนชนะ
ระวังนะครับคุณข้างหน้าครับคุณข้างหน้าเขา
เฮ้ยมีมีบนเขาเออเห็น
เราว่าอย่างนั้น
เฮ้ยแป้งมีแป้งมีเทคนิคเทคนิคการเทคนิคการวิ่งก็คือซิกแซกไว้ซิกแซกไว้ซิกแซกไว้เฉียง
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายิงกับคนอื่นอยู่ครับเขายิงกับคนอื่นอยู่
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เราเอาไปลอยหลังให้ครับ
ได้ครับผม
เออ ลอยหลังได้ครับลอยหลังครับลอยหลังครับ
เรื่องการหลอยนี่ไว้ใจผมเลย
น็อกสองครับ
ไหน
ช่วงเวลานี้โอ้โหน็อกอะไรกันขนาดนั้น
น็อกสามครับ
โอ้โหรัวๆเลย
เหลือเหลือตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ฮึบไป
ทั้งหมดครับ
เออ
เอ้ยอะไรกันครับโอ้โห
อุ้ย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 
เราขึ้นมาดูเราขึ้นมาดูเฉยๆฮะเราขึ้นมาดูเฉยๆฮะ
เฮ้ยนี่มันไม่มีบทสำหรับเราเลยเหรอเนี่ยเราคือนักแสดงเราคือนักแสดงตัวประกอบ เฮ้ยนั่นนั่นเจอตัวเจอตัว
เหมือนเขากำลังจะเข้าวงครับ
ผมยิงผมยิงอยู่ยิงอยู่ยิงตัวเขายิงตัวเขายังไม่ใช่ยิงหัวเขา
เหลือสองตัวสุดท้ายครับเหลือตัวสุดท้ายไหมพี่แป้ง
ปึ๊บคุณจะทำอะไรผมเปิดผมเปิดผมเปิดโคโน่อยู่ในโคโน่ผมไว้ผมอยู่ในโคโน่ผมไว้
น็อกแล้วหนึ่งครับตอนนี้พี่แป้งยิงเลยตัวสุดท้าย
พี่แป้งเหลือตัวเดียวพี่แป้งเหลือตัวเดียวเอาล่ะถึงเวลาพิสูจน์ตัวแล้วพี่แป้ง
พิสูจน์กับสิ่งที่เคย เคยเรียนมานานไปครับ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  เฮ้ยเฮ้ยมันอะไรกันอืมการต่อสู้การต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีสมตรงไหนเนี่ยมีคนวางมีคนวางไอ้วอยด้วย ฮึบฮึบฮึบ
โอ้โห
เอ้ยมันยังไงอ้า
ไประเบิดระเบิดระเบิดโอ้
ไม่
จานไม่
ผมช่วยได้ผมช่วยได้
ไม
ไม่ตายตาย
ยิงเลย
่
ยิงเลย
โอเค
พี่แป้งไม่ตาย
พี่แป้งไม่ตายพี่แป้งไม่ตาย
เออถือว่าพี่ไม่ตายพี่ก้มหัวให้เลยครับ บุญคุณครั้งนี้ข้าจะไม่ลืมพระคุณ เย้ โอ้โหพวกเราสุดยอดมากเลยครับผม
สุดยอดดีครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาช่วยแบกแรงในวันนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆถ้าเกิดว่าไปเล่นเองเนี่ยก็น่าจะไม่สนุกขนาดนี้ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์สองคนฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
อ่า YouTube นะครับช่องแบ็คคุงนะครับทุกคนแล้วก็มีเพจด้วยแบ็คคุงเหมือนกันนะครับ
อ่าแบ็คคุงนี่คือเป็นแบบเจ้าแห่ง Free Fire เลยนะคะก็ไปติดตามนะคะที่ชอบ Free Fire อยู่แล้วแล้วเอ่อจันวินนี่จะโปรโมทไหมไม่ต้องโปรโมทแล้วล่ะเอาโปรโมทหน่อยก็ได้อ่าโปรโมทหน่อย
ไม่ต้องแล้ว
โลเกตแปะเรียบร้อย
เอา
<laughs> ขึ้นแปะ
เอาสั้นๆแบบนี้เลยเหรอ ส่วนพี่กิตก็พี่กิตช่องอีวาเจ้าเก่านะคะก็ไปติดตามกันอยู่แล้วเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบาย เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับการบู๊ในเกม Free Fire ในครั้งนี้ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยที่สำคัญนะคะตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะใครเนี่ยที่ยังไม่ได้โหลด Free Fire นะคะรีบมาโหลดแล้วก็มาเล่นกับพี่แป้งนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย มาเล่นกันเยอะๆนะคะ